Hello everyone สวัสดีทุกคนเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมารู้จัก preposition หรือคำบุพบทนะคะคำบุพบทก็คือคำเชื่อมระหว่างกริยา นามสรรพนามหรือคำอื่นๆ ก็คือมันเป็นตัวเชื่อมนั่นเองนะคะเพื่อบอกสถานที่นะคะบอกเวลาทำอะไรที่ไหนทำเวลาไหนอยู่ทิศทางไหนและอื่นๆนะคะเรามาดู simple preposition simple ก็คือเป็นไงคะ เป็นคำบุพบทคำเดียวนะคะคำเดียวสั้นๆเลยเป็นตัวเชื่อมนะคะ อย่างเช่นคำว่าในนะคะ in นะคะที่แปลว่าใน on ที่แปลว่าบนนะคะแล้วก็ at ที่นะคะมันเชื่อมระหว่างคำนะคะ by โดยหรืออื่นๆนั่นแหละนะคะ มันตัวเชื่อมนะคะ from แปลว่าจากนะคะ since ตั้งแต่ทำอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ประมาณนี้นะคะ for เพื่อหรือเป็นเวลานะคะ เพื่อใครเป็นเวลาเท่าไหร่ till จนกระทั่งจากตรงนั้นจนกระทั่งตรงนี้นะคะ เป็นตัวเชื่อมเนาะ to ถึงเพื่อจะนะคะ แล้วก็ until จนกระทั่ง pass ผ่านนะคะนี่ก็เป็นตัวเชื่อมนะคะ เชื่อมได้นะคะ of ของนะคะมาดูต่อนะคะ แล้วก็ round รอบๆนะคะมีเยอะนะคะ แต่ยกตัวอย่างมานะคะ off หมด with กับ through ผ่านทะลุนะคะเรามาดูนะคะ preposition นะคะคำเชื่อม in นะคะ in เนี่ยใช้ยังไงนะคะเมื่อใช้กับสถานที่ in เนี่ยจะแปลว่าในค่ะ แปลว่าในนะคะ อะไรอยู่ในไหนนะคะ อย่างเช่นนะคะ in the box นะคะ อันนี้เอาส่วนท้ายมานะ in the box เนี่ยอยู่ในกล่องนะคะ in the house ในบ้านนะคะ in Bangkok ในกรุงเทพ in Thailand ในประเทศไทย in the car ในรถ นี่ประโยคยังไม่สมบูรณ์นะคะ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ให้ประโยคสมบูรณ์เราก็ต้องเติมข้างหน้ามัน It is นะ in the box มันอยู่ในกล่อง A cat is in the house แมวอยู่ในบ้านนะคะhe is in Bangkok เขาอยู่ในกรุงเทพ Da is in Thailand ดาอยู่ในประเทศไทย Cats are in the car แมวนะคะ อยู่ในรถแมวในที่นี้มากกว่า 1 ตัวเนาะก็เลยใช้ are นั่นเองนะคะ ไม่ใช้ is นะคะเพราะเป็นพหูพจน์ เอามาดูต่อไปนะคะ in เนี่ยตะกี้ใช้กับสถานที่ ตอนนี้มาดูถ้า in เนี่ยใช้กับเดือนปีฤดูช่วงระยะเวลา อันเนี้ยนะคะก็จะแปลว่าในเหมือนกันแต่ความหมายนะนึกถึงภาษาไทยเราก็ได้นะคะ อย่างเช่น in the morning ในตอนเช้านะคะin the afternoon ในตอนบ่ายนะคะ in the evening ในตอนเย็นนะคะแต่นะคะแต่กลางคืนเนี่ยใช้คำว่า at night นะคะ ในเวลากลางคืนไม่ใช้ in นะคะอันนี้เอาไว้ให้จำนะคะ ประโยคนะคะยังไม่ได้สมบูรณ์เนาะ in July ในเดือนกรกฎาคมนะคะมาดู in summer ในฤดูร้อนนะคะ in 1999 ในปี 1999 ถ้าจะให้สมบูรณ์เราก็ต้องมีคำมาอยู่ข้างหน้ามันนะคะไปดูต่อไป on นะคะ on เนี่ยนะคะใช้กับสถานที่เนี่ยแปลว่าบนค่ะนะคะบนตะกี้อยู่ข้างในคันนี้อยู่ข้างบนแล้วคันนี้อย่างเช่นนะคะ on the tree บนต้นไม้นะคะ on the table บนโต๊ะ On สีลม Street บนถนนสีลมนะคะ On my head อ้าวบนหัวของฉันนะคะ On the roof บนหลังคา อยากให้ประโยคสมบูรณ์อะไรอยู่ที่ไหนก็ใส่ข้างหน้ามานะคะ หาคำมาใส่นะคะ on อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใช้กับวันที่วันสำคัญต่างๆนะคะแปลว่าในเหมือนกันมาดูกัน อย่างเช่น on Monday ในวันจันทร์ เห็นไหมคะ ไม่ใช้ in นะ ใช้ on กับวันนะคะ on January ในเดือนมกราคม อันนี้ก็ใช้ on on January 4 ในวันที่ 4 เดือนมกราคมนะคะ on my birthday ในวันเกิดของฉันนะคะ แล้วก็ on Christmas Day ในวันคริสต์มาสนะคะ อะไรอะไรให้สมบูรณ์ก็ต้องหาคำมาไว้ข้างหน้ามัน โอเค ต่อไป for for เนี่ย ปกติแล้วนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย มันก็จะแปลว่า เพื่อหรือสำหรับนะคะ โดยปกติทั่วไปแล้วเนาะ เอามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่น for you เพื่อคุณนะคะ for her เพื่อหล่อนนะคะ เพื่อผู้หญิงที่เราพูดถึงเนาะ for him เพื่อเขานะคะ เพื่อเขาเพื่อผู้ชายที่เราพูดถึงมาก่อนหน้านี้นะคะfor people เพื่อประชาชน For our country นะคะ เพื่อประเทศของพวกเรานะคะ For me เพื่อฉันนะคะ แล้วก็ for whom เพื่อใครนะคะต่อไปมาดู for อีกทีหนึ่ง for เนี่ยนะคะ ใช้กับเวลาเนี่ยแปลว่าเป็นเวลานะคะ ไม่ได้แปลว่าเพื่อนะคะ เป็นเวลา เมื่อใช้กับเวลานะคะ อย่างเช่น for 10 minutes เป็นเวลา 10 นาที เอาทำอะไรเป็นเวลา 10 นาทีก็ใส่ข้างหน้านะคะ for 5 years เป็นเวลา 5 ปี ทำอะไรล่ะเป็นเวลา 5 ปีนะคะ for 6 weeks เป็นเวลา 6 สัปดาห์นะคะแล้วก็ for an hour เป็นเวลา 1 ชั่วโมง อยากให้ประโยคสมบูรณ์หาคำมาใส่ข้างหน้าค่ะมาดูต่อนะคะมาดูตัวอย่างประโยค I was born นะคะ I was born in Bangkok เห็นไหมคะ in Bangkok I was born ก็บอกว่าฉันเกิดในกรุงเทพนะคะ I was born เอามาใส่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ประโยคที่มี in เห็นไหมต่อไป I was born เหมือนกัน อันนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับ in January บอกเกี่ยวกับเดือนนะคะ ในเดือนไหน ฉันเกิดในเดือนไหน in 1999 เห็นไหมบอกปีด้วยนะคะ ฉันเกิดเมื่อที่ไหนคะเดือนมกราคมปี 1999 นั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะ My dad is in the car อันนี้ยกมาเลยง่ายๆนะคะ แล้วก็ I am interested นะคะ I am interested in อะไร in English ใช่ไหมคะ ประโยคนี้เอามาให้จำนะคะ in English นะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ฉันสนใจภาษาอังกฤษนะคะ ใช้ in นะคะ in English สนใจ in นะคะ This material is made นะคะ made in Thailand เห็นไหมคะ ในประเทศไทยใช้ in นะคะ ก็อันนี้บอกว่า วัตถุนี้นะคะทำในประเทศไทยนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปค่ะ เรามาดู I don't work ฉันไม่ทำงานนะคะ I don't work on Saturday เห็นไหมคะ เป็นวันหน้าวันต้องเป็น on นะคะ ในวันไหนใช้ on นะคะ ฉันไม่ทำงานในวันอาทิตย์ แต่วันอาทิตย์วันเนี่ยนะคะ ใช้ on นะคะ I go to school ฉันไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ให้จำ on foot on foot ก็ใช้ on นะคะ คือเดินไปโรงเรียนไม่ได้ใช้คำว่า by นะคะฉันเดินไปโรงเรียนเนี่ยใช้ on foot นะคะ อันนี้เอามาให้จำนะคะต่อไป my English book is นะคะ บอกว่าหนังสือภาษาอังกฤษของฉันเนี่ยอยู่ on the table นะคะ on the table หนังสือภาษาอังกฤษของฉันอยู่บนโต๊ะ The school is นะคะ The school is โรงเรียนอยู่ on สุขุมวิท Road นะคะ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท เห็นไหมคะ on นะคะ ใช้กับที่ตั้งถนนเนาะ อยู่ตามถนน ถนนเส้นไหนอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มาต่อ I am waiting I am waiting for you now บอกว่าฉันกำลังรอ ฉันกำลังรอคอยคุณอยู่นะขณะนี้กำลังคอยคุณอยู่นะ ในตอนนี้นะคะ ต่อไป I have worked here นะคะ ฉันทำงานที่นี่ ทำงานที่ for 5 years เป็นเวลา 5 ปีแล้วนะคะ บอกว่าฉันทำงานที่นี่เป็นเวลา for เป็นเวลานะคะ 5 ปีแล้ว ต่อไปค่ะ I'm leaving นะคะ ฉันออกจากบ้านไปหรือฉันจะออกจากที่ไหนไปก็ช่างนะคะ for the office ใช้ for the office นะคะ ก็คือออกไปเพื่อที่จะไปออฟฟิศนะคะ ฉันกำลังออกไปสำนักงานนะคะถ้า to นี่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ อีกคำความหมายหนึ่ง I can buy a car I can buy a car for you เห็นไหมคะ ฉันสามารถซื้อรถนะคะ เพื่อคุณหรือฉันนะคะ สามารถซื้อรถให้คุณได้หรือซื้อรถสำหรับคุณนั่นเองนะคะ for นะคะ I'm looking looking ก็คือกำลังมองหา I'm looking for a new job เห็นไหมคะ ฉันกำลังมองหางานใหม่ หรือกำลังหางานใหม่นั่นเองนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังหางานใหม่นะคะ now กำลังทำอยู่นะคะ Don't forget อย่าลืมนะคะ preposition เนี่ยเป็นคำเชื่อมนะคะให้ลองนำประโยคที่ไม่สมบูรณ์ในคลิปนี้ไปใช้โดยหาคำมาเติมข้างหน้านะคะ หรือเราลองแต่งประโยคขึ้นมานะคะ ให้มันสมบูรณ์นะคะ โอเค Thanks for watching. Bye for now. ขยันขยันเข้าไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ